นะครับทางน้ำพอง
แต่ว่าเขาว่ามันเก่งอันที่บางสิ่งเนี่ย
ขอบคุณนะครับ งานเกษียณทางน้ำพอง เขาเจ้าเห็นผลงานเขาเจ้าว่าโอ้เป็นแต่แซ่บแท้หมู่บ้าน เขาเจ้าก็เลยได้จ้างอีกนี่ ติดต่อได้เด้อครับ
บ่อยากพบกันซื่อๆสร้างกระแสซื่อ
บ่าวเป้ชาแนลนะครับ
บักบอลน่ะ
ทักมาถามก่อนก็ได้ว่าเป็นจังได
โอ้ยมันบ่เกมได้บ่ตีกกตาลเนาะ
แบบใดอยากได้รสชาติใดนะครับทักมาเลย
โอ้ยแม่มันก็เตียนั่นก็เก็บแพ้
เป็นรส
เอามือ YouTube ด้วย
ได้นั่นก็ได้ในเฟียดโต
ลูกค้าบอกว่าอยากได้รสอันพะโล้พริกเผานะครับ เห็นผลงานหมู่บ้านเขาเจ้าว่าแซ่บดีรสพะโล้พริกเผา ก็เลย
โอ้ยเบิ่งอยู่นี่รถมัน
สู้ซีกันไหม
เฮ็ดไปอีกหนึ่งตัว
สู้ซีกันไหม
เอาไปชูสีแล้วเนาะเขาสิเอามาจังไหนเนาะ
นักซ้ำกันแหล้ว
เออ คนสูงกว่าซ้ำกันไหม
บ่ความสูงหมองนั่นเนาะ
สวัสดีครับบ่าวเป้ ชาแนลครับ ขอบคุณสำหรับอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ ทางน้ำพองนะครับเขาเจ้าสั่งมา เขาเจ้าเห็นผลงานมือว่านนะครับเขาเจ้าเลยสั่งมาอีก ขอเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ งานเกษียณคือเก่า ไฟเฮาก็ดังเป็นที่เรียบร้อยนะครับจักน้อยก็สิเอาขึ้นย่างนะครับ
บวกหลายเนี่ย
ตัวนี้รอให้มันสะเด็ดน้ำก่อน
ย่ำเรียกแก
อ้าวครับคือเก่าทีมงานเบาตองนะครับ วันนี้เฮาเฮ็ดแตะเช้าทีมงานเลยบ่ค่อยหลายปานใด
คุณความพกตีกว่านี้ เนื้อมันตีกับมนุษย์นั่น
คร
ไปทำพังเลี้ยงรวด
บ
ตัวเองไม่ต้องให้บักดวมเนี่ยจังสิได้ตีแต่ตัวเองมันมีเวลา
รอให้มันหัก
เข้าให้มันไปแล้วตัวนึงแล้ว
เป็นอีวะมันเป็นอีวะมันสิไหลตูดเล่น
ตายเลยดวง
เอาก็มาเตรียมสถานที่นะครับ เขาเจ้าบอกว่า ขอใส่บ่าย 3แต่ว่าก็ค่อยย่างไปนะครับ ให้มันสุกข้างในท่านเฮา ใส่ไฟแห้งหลายมันก็สิสุกแต่ข้างนอกมันก็สิบ่แซ่บ เจ้าสั่งว่าขอเป็นบ่าย 3เฮารอไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำรอย่าง พอลูกค้าบอกว่าบ่าย 3
ไอ้เชี่ยง
ครับ อันนี้เฮาก็ถึงขั้นตอน
โอ้ยไปตกไปแล้ว
เอาน้ำมัก เขาเนื้อนะครับ อันนี้ออเตอร์นะครับทางน้ำพอง
แต่ว่าเขาว่ามันเก่งอันที่บางสิ่งเนี่ย
ขอบคุณนะครับ งานเกษียณทางน้ำพอง เขาเจ้าเห็นผลงานเขาเจ้าว่าโอ้เป็นแต่แซ่บแท้หมู่บ้าน เขาเจ้าก็เลยได้จ้างอีกนี่ ติดต่อได้เด้อครับ
บ่อยากพบกันซื่อๆสร้างกระแสซื่อ
บ่าวเป้ชาแนลนะครับ
บักบอลน่ะ
ทักมาถามก่อนก็ได้ว่าเป็นจังได
โอ้ยมันบ่เกมได้บ่ตีกกตาลเนาะ
แบบใดอยากได้รสชาติใดนะครับทักมาเลย
โอ้ยแม่มันก็เตียนั่นก็เก็บแพ้
ยาวก็สวกออกไป
กันเสมอกันส่งอีก
สวกมันก็สิได้สวกดูเอ็มตัด
บ่ สู่ตะวันชายบ่ได้
ไม่เง่า
ไม่ยาว
สิได้ตัด
ตัดก็พยาขาเลื่อยบ่มี
สวกมันก็สิได้สวกดู เนี่ยหมุนหมุนยาก
ก็ฮือขึ้นตัว
มีดเดี๋ยวปะ
มีด
บ่มี
เจ้า
นี่มีดนี่ มีดเพิ่งซื้อมาจากร้าน พญเซง คันได้ออเดอร์มาเฮ็ดแล้วคือหอมใช่ปะ สัญญาณเขาเฮ็ดกินคือบ่หอมวะ งานก็ต้องทำมวยก็ต้องเบิ่งครับ
ครับ
ครับ อยู่ในสายเลือดนะครับมันอยู่ในสายเลือด
สิออกดิครูต่อไปไงั
คร บขอบคุณออเดอร์นะครับทางน้ำพองนะครับ งานเกษียณนะครับ
พ่อใจบุญ เอาเขาว่ามันสู่ซุปเปอร์บอลเมื่อไหร่เนาะ มันก็ระดับ
บ่
ผ่านมาผ่าน
แพ้หา
เรียนเขาเตี้ยดิเขา
เริ่มไปไหม
แพ้หาชนะซีเนาะ
ศูนย์
พริกเบิ่งข้างล่างว่าไฟมันแก่มันแห้งปานใด
เออเช็คไฟก่อน
เช็คไฟก่อน
เพราะมันถือตึง
โอ้เหลียงๆเลยครับ
กินหลายก็สู่ว่านหมู
เฮ้ยครับมันสีโค้งมันก็เป็นมันล้างมันขดไงมันได้
วัวหันรส
มันเพื่อผ้าเขาใช่ไหม
พะโล้พริกเผานะครับสูตรไหมครับ
มา มาทาย
ฝากแน่วะ
อันนี้เฮาเจียวพริกเผาใส่กับอันกระเทียมนะครับให้มันเป็นรสพะโล้พริกเผา น้ำหมักเข้าก็คือฉีดเข้ากับโตนะครับ โอ้ตาเสียบครับ
แต่บินอยู่ทางพุ่น เขาจะพากันกลับแล้ว
รสพริกเผานะครับ
ที่หามือเขาก็กลับแล้วเขาบอกใจ
จ้อย
สัน น่าสิตีไกลกับเมืองแล้วน่าสิกลับ
รสพริกเผานะครับ อันนี้
เมื่อวานมันสีอยากจืดโพดว่ะเนาะ
คือเขา
มันนั่นมันมีพริกนะเมื่อวานเนี่ยเขาเจ้าแบบ
แม่น
ผู้เฒ่า
หมู่บ้านเฮ็ดให้แบบ ไว้เกษียณนะครับไว้เกษียณเขาเจ้าแบบว่า
ไม่กระเซียน
เขาต้องการ พริก อันนี้ก็เป็นรสที่คิดขึ้นมาเองนะครับเป็น พะโล้พริกเผานะครับมันจะออกแดงๆจักหน่อยสีสันเนี่ยโอ้บ่ต้องว่าถึงเลยครับ
อันนี้คือไฟเหลืองๆอยู่
ถือไฟเหลืองๆหมดเนี่ย
งามเลย
ขอบคุณนะครับทาง อาจารย์เกษียณทางน้ำพองนะครับเขาเจ้าได้สั่งมาเห็นผลงานเมื่อวานนี่แหละเขาเจ้าเลยได้สั่งมา ครับกำลังท่านะครับให้มันแหมบ่ให้มันแหมก่อน ถ้าเป็นมั่นเจียวครับเป็นรสพริกเผา
พี่
เนี่ย
คนละ500ว่าซั่น พ่อเสียไปมากแม่มบัดไปถามมันยายนี่ว่าเข้าไป
รสพริกเผาครับ
เอาเป็นไดไปพากันได้เงินบ่บ่เสียเงิน
มันจะเป็นแดงๆน้อยนะครับรสพริกเผาเป็นพะโล้รสพริกเผา
กับไผล่ะ กับบุรุษเหรอคนละพันบาทแล้วเราก็หนาหยากแท้พี่หนาหยากกันเลย พอบอกกับเมียว่ามื้อนี้เงิน
ครับขอบคุณนะครับ
วิกนี่เหลือคนแบ่งกันใส่กับเมียคนละพันกว่าบาทแสดงเบิดแล้วบ่วันบ่เหลือจักบาทเลยบอกรุ่นเนาะ
คุณพ่อ ตั้ง
โอ้ย บ่ซาวบ่ได้เลยทำเงินพันเขาบ่ดูถูกแต่หมายถึงกูพ่อมีหาใส่อยู่ดอกแต่ว่าบักดุลนี่คือมันเบิดแล้วมันคือสิไปหาใส่บ่เนี่ยพันกว่าบาทบักดุลเบิดแล้วเมื่อวานเนี่ยบ่เหลือแล้วเด่น
เสียงกุศลแล้ว
มันบ่คือมันบุ่มๆตะกี้เด้มันเบิดคักเนี่ย
แต่ว่าเราก็ save เจ้าของดีอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ ตะกี้คือบ่ว่าไผหรอวะเนาะมันต้อง
นี่นะกินเป็นลี่นะ
ไป ครับอันนี้เป็นขั้นตอนท่านะครับ ท่ามันพริกเผา กับกระเทียมเจียวนะครับบ่ให้มันแห้งมันกลาด ท่าแล้วมันจะมีความชุ่มชื้นเฮ็ดให้เนื้อมันสุก มันบ่ไหม้ก่อนสุก มันจะเป็นแดงๆจังหน่อยสีสันเป็นจังไดครับ ขอบคุณเด้อครับขอทางน้ำพองนะครับเราเห็นผลงานหมู่บ้านเราเลยสั่งเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อันนี้อยู่ขั้นตอนท่านะครับเขาเจ้าว่านัดบ่าย 3ทักมาได้เด้อผู้ใดสนใจนะครับทักมาถามได้ เว้ากันได้ครับ อยากได้รสชาติใดแบบใด เว้ากันก่อนก็ได้ เราค่อยกินน้ำ